ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นนะครับเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศยามแลงอยู่หอประทับปู่ชีปะขาวเด้อครับเด้อ ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมพี่น้องเด้อ เดี๋ยวอีเวนต์พามาเบิ่งว่าแม่ครูเพิ่นสิมีหยังสำหรับมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วเดี๋ยวรอเบิ่งบรรยากาศวันที่ 24 ครับผมเนาะ ยามมื้อแลงนะครับเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน ว่าปู่เพิ่นสิมาให้ตัวใดอีกบ่ เพิ่นสิย้ำให้ตัวใดอีกบ่เนาะพี่น้องเนาะ เอา อย่าพลาดเด็ดขาดครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับผม ได้ยินว่าหอบมาเต็มบ้านแล้วพี่น้องเนาะ สำหรับงวดนี้พี่น้องอย่าพลาด เพิ่นเน้นตัวใดหนักตัวใดนะครับเนาะ ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ
ในตัวเดิมละ
ก่อนสิขึ้นหอ ไม่ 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 ข้างนั้นหลุด อ่ะ เข้า
ไม่ต้องกลัว
คอนวอย เออ บรรยากาศตอน
มาเอาเงินแสน
ครับผม แม่ครูเรียกตัวด่วน เฮ้ย ได้เงินแสนหน้าห้างนี่พี่น้อง
มาแล้วนี่ นี่
จะเพิ่งคุยเลยมาให้
นะครับผม
ให้ซื้อวันที่ 24 มันบ่แม่ครูก็จัด
ครับผม
แล้วบาด ก็ได้อีหลีวันที่ 24 ก็ได้ 24 อีหลีบาด
ได้
24 กับ 97 เหมือนเดิมค่ะ
ครับผม
ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ แต่โตฟันก็คือ 22 ด้วยค่ะ แต่ว่า 22 แม่ครูหยิบไว้หลายแล้ว
ฝันเมื่อคืนนี่บ่แม่ครู
ฝันได้หลายมื้อแล้วค่ะ แต่ว่าปู่ให้เฉลยวันที่ 24 แล้วอะ
ครับผม
ให้เฉลยวันที่ 24 แต่พอดีก็เฉลยว่าฝัน 22 ได้มาจากไส คือฝันเห็นคนที่เสียแล้ว เพิ่นอายุ เพิ่นตายไปประมาณ 10 กว่าปีแล้วล่ะค่ะ
ครับ
ก็เลยขี่รถไป ไปเป็นขบวน คือไทเฮาไปนี่แหละ
ครับ
หอมหวนคือบ่ไปเอาเลขนำเพิ่นว่าซั่น ผู้เราตาย ผู้เราตายเลยว่า โอ้ย พ่อเอามาโลด มันบ่ได้ไปเด้ เพราะหนูสิกลับแล้ว เลยว่าจั่งซี้ เอา สิพ่อสิเขียนให้ เลยเขียนเลข 22 ตัวเดียวเลยค่ะ บัดนี้แม่ครูก็เลยมาถามปู่ ปู่ให้เว้าให้คนฟังบ่ ให้บอกว่าแม่ครูฝันบ่ ปู่เลยว่าวันที่ 24 จังบอกเด้อ ว่าซั่น
แม่น
ครับผม
ค่ะ บอก แต่ว่ามื้อนั้นแม่ครูก็
นะครับเนาะ
มื้อแม่ครูฝันก็เกียบก็มาเฮงก็มาทายเด้อล่ะ หยิบ 22 แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ค่ะ นั่นล่ะ
หยิบตะโดนแล้ว เพียงแต่ว่าบ่ทันได้เปิดเผยนะครับเนาะ
บ่เปิดเผยว่า
ว่ามาแต่ไส
มาจากไส ก็คือแม่ครูฝันให้มันคิวคือแต่เก่าใครแด่เนาะ
ครับผม
แต่เก่าแม่ครูก็ฝันได้ 6972
แม่นค่ะ
มันออก 72 ตรงๆ
ถือว่าเข้าตรงๆเลยนะครับเนาะ
นั่นล่ะแต่ว่างวดนี้ 22 ตัวเดียว
ก็เห็นแต่แม่ครูหยิบนะครับ แต่บ่จะล่าใจเนาะ
ลองเสี่ยง
บ่จะล่าใจ
เสี่ยงมันคือสิบ่หมดดอกค่ะ คือสิบ่หมดดอก 22 เพราะว่า
โอ้
แม่ครูก็หยิบไปหลายเติบแล้วล่ะ
ครับ
บอกบ่ออกค่ะ ลองพิจารณาคิดอันนั้นเบิ่ง ว่ามันความฝันเฮาบ่เอาก็บ่ได้
ครับ
แล้วก็มีผู้หนึ่งบาดนี้มื้อเช้านี้มา
ว่า
ถวายลอตเตอรี่ปู่ใบหนึ่งเลยค่ะ ผมฝันได้
โอ้ เลขคนฝัน
ค่ะ เพิ่นเข้ามาแล้วเพิ่นว่าผมฝันได้
ครับผม
ผมถวายลอตเตอรี่ใบหนึ่ง ผมหาซื้อบ่ได้สามตัวแม่ครูว่าซั่น
ปาดโทษ ปาดโทษ
อันเราเอาเงินมาถวายอีก 500 พร้อมทั้งลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
ครับผม
รู้จักว่าตัวใด 842 เราฝันว่าปู่บอก 942
842 นะครับ ครับ
โอ้
แต่ 842 นั่นแหละค่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อ
ครับ
แต่ว่ามื้อปู่บอกพอดีว่า ถ้าบอกวันที่ 24 แต่ว่าผู้เพิ่นฝัน 42 ครับ
ครับ
ครับผม
942 แต่ผมซื้อได้ 842 เลยมาให้แม่ครู ถวายแม่ครูใบหนึ่ง ถวายมื้อเช้านี่ล่ะ
ครับผม
นี่แล้วมันคือสิตรง
842 เนาะค่ะแม่ครู
ค่ะ 842 ค่ะ ขายมันเด้อ
42 ตาผู้เพิ่นฝัน เพิ่นฝันได้ 942
แม่นเพิ่นฝัน
เพิ่นหาสามตัวบ่ได้เนาะมา
ครับผม
ฝันนั่นล่ะ เพิ่นก็เลยเอามาให้ มีหลักฐานให้เบิ่งพร้อมว่าซั่นซื้อแล้วว่าซั่น
ครับผม
เลยมาถวายปู่นำเด้อครับ เพิ่นหาถืกว่าซั่น เอาให้ปู่ใบหนึ่ง เพราะว่าฝันได้ 942 ว่าซั่น
ครับผม
สามตัวเลย
ฝันว่าปู่ไปบอกบ่
ค่ะ ฝันว่าปู่ไปบอกเลย
โอ้
เพิ่นได้มั่นใจเนาะแม่ครู
แม่น แต่ว่าแม่ครูก็เลยว่า อ้าว แม่ครูก็ซื้อไว้เด้อล่ะ 42 แต่ว่ามันได้แต่
ครับผม
24 พัดว่าจังซี่เนาะ เพราะว่า 24 เพิ่งสิได้หลายมื้อนี้เนี่ย
ครับผม
เพราะว่าพอแต่สั่งเพิ่นไว้ล่ะค่ะ เพิ่นก็เพิ่งเอามาให้เนาะ เนี่ยเพิ่งจะได้ค่ะ
วันที่ 24 มื้อด้วยครับ มื้อเงินแสนครับผม
เห็นว่าตัว 842 ยังเหลือได้ไหม ยังบ่ได้จับก็จับ มีสามใบ
มีแต่ชุดทั้งนั้นเลยนะ
842
ก็เลยพากัน
เหลือนะครับ
มีความสงบ เจ๊แตงโมก็ไม่วิ่ง ปกตินี่วิ่งครับ เลยนะเจ๊แตงโม
บันไดลงมาเลยนะครับ ปกตินะครับ
บรรยากาศก็รู้สึกว่า โอ้ แผงลอตเตอรี่หลายได้ไหมครูมื้อนี้
มีแต่ชุดห้าใบ มีแต่ชุดสามใบ
สองใบอยู่ข้างล่าง
เออ
อืม
นี่842นี่เด้
ครับผม
เอาบ่ เอาแม่ ยิ้มแล้วรวยไปทางไหน
42นะครับเนาะ
แต่นั่งยิ้มนั่งยิ้มสักก่อน
เพราะสองใบนึงเอาโลดเนี่ย
ยิ้มแล้ว
สองใบก็หอดสาม
ใจบ่ถึงอีกแล้วแต่พ่อปูท่วง ปูว่าใจบ่ถึงนี่ละ
ใช่ได้ เด็กแตงโมดูแน่นอนเลย
เออ
แค่แรก
เห็นบ่เห็นบ่ ว่ามันสามใบสองใบ
เออ
บรรยากาศนะคะเด้อ
ครับ
ก่อนขึ้นหัว
ไปก่อน
คู่ผ้ามาหยิบ
ครับผม
แนวทางมาให้เนาะ
แล้วแม่ครูก็บ่ยิบไก่ดอกก็บ่ไก่ความฝันก็ตามปู่เว้านั่นล่ะ
ครับผม
ได้ก็ได้คือกันได้นำกันนั่นล่ะค่ะ
ครับ
6776ก็คือบังเอิญที่ซื้อหมู่บ้านนี่
ครับ
ซื้อไว้แล้ว
หกโอ้
ค่ะ คือ67หมู่บ้านนี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะเฮาก็นั่นเบิ่ง ทีละตัวหยิบได้ก็ได้มี
จะได้หน้ามึงเนาะค่ะแม่ครู
เออพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อบางเทื่อบางทีนี่แหล้วมันก็ความฝันตรงกันเนาะ
ครับผม
ครับ
คือเพิ่นก็ได้ซื้อเพราะว่าคนเพิ่นก็ได้นำความฝัน งวดก่อนเพิ่นว่าก็ได้นำความฝันคือกัน ฝันว่าเป็นปู่แต่ว่าหันเป็นแม่ครูว่าซั่นเสียงหันเป็นปู่ว่าซั่น
ผู้ที่เอา842มานี่บ่แม่ครู
ค่ะ
หมดที่เราเพิ่นกับหมานบ่
เพิ่นหมานเพิ่นได้16ค่ะเพิ่นได้เพิ่นว่าเพิ่นติดตามปู่ตลอด ผมบ่เสียเลยค่ะ ผมบ่เห็นกับหูกับตาคนอยู่อุดรนี่แหละค่ะ มาเห็นกับหูกับตาแล้วเสียค่ะก็ซั่นว่าเออ บัดที่แล้วผมเบิ่งแต่ได้คลิปแต่ผมติดตามตลอดตลอดบัดนี้ผมก็เลยได้16นำเพิ่นอยู่1661ผมฟังตอน
ครับผม
ผมก็ได้อยู่ว่าซั่นแต่บ่ได้หลายได้หมื่นสองหมื่นนี่ละเราว่าบัดนี้เราก็เลยมาฝันอีกเราเอาเงินมาทำบุญนำ
ค่ะ
แล้วก็เลยฝันว่าปู่ไปบอกแต่ว่าเป็นเสียงแม่ครู
ครับ
บอก942โอ้ยลืมบอกให้ฟังเนาะเราได้หกตัวเลย
หือ
999 942
โอ้
จำได้อะ
บ้านนั่นพี่น้องเอ้ย
ถ้าจำได้ปานนั่นคือ
94ตัว
อืม
94ตัวนะครับ
999 942
แต่จริงมันจะไปหาตัวนี้นะแม่ครู
จ้ะ
คงจะหายากเนาะ
มันหาบ่ได้ดอกคือหมายความว่าเพิ่นฝันในฝันเพิ่นว่าเขียนให้นะบอกผมจนจำได้999942จนเราอดบ่ได้จนเราได้มาหาเราก็เลยถวายใบหนึ่งแต่ว่ามันเป็น842
ค่ะ ค่ะ
หา942บ่เห็นว่าซั่น นี่ล่ะยิ้มแล้วรวยก็ได้842ได้แบบ
ได้12 ล้าน
ได้แบบบังคับ
ได้แบบ
ได้แบบบ่ได้ตั้งใจ
เออเออนั่นแหละพี่น้อง
บ่แน่คือกันแม่นบ่
ครับผม
นี่ละหาคือเพิ่นสิมาให้โชคเฮาก็บ่รู้เนาะตอนนั้นก็เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งคือไผคือกันล่ะไผก็ได้ แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันฝันตรงกัน และแม่ครูก็ซื้อ24ไว้
ครับ
42ก็มีแล้วล่ะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเพิ่นฝันได้คักหลายได้999 942มันคือได้คักเลยนี่แต่มันหาซื้อบ่ได้ดอกแม่นบ่
ท่านเบรก
เออมันบ่ย่างได้ก็เลขท้ายสามตัวเฮาก็ยังหายากอยู่อันนี้ก็ตามดวงตามสิ้นเนาะ
ค่ะ
98 ก็ยัง จักหน่อยจั่งขึ้นไปคุยกับปู่เนาะค่ะเนาะ
บรรยากาศเย็นวันที่ 24
ค่ะ โชคๆ มันๆ ด้วยกันเด้อ
ตอนเย็นๆ นะครับเนาะ
ตอนเย็นๆ วันที่ 24 ซื้อวันที่ 24
<laughs>
ใครซื้อวันนี้รวย
ก็เลย
รวยรวยไปพร้อมกันค่ะ
เอาตามนั้นนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
ก็เป็นแนวทางในมื้อนี้นะครับ
เป็นแนวทาง
ที่แม่ครูเพิ่นได้มาแบ่ง
เอาครับพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางที่แม่ครูเพิ่นหยิบงวดนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ ก็ 2442 เนาะครับเนาะ แล้วก็มีเพิ่นเอาลอตเตอรี่มาให้ 842 นะครับเนาะ เพิ่นฝันได้หกโตเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าหาบ่ได้นะครับเนาะ ผู้ใดหาได้หรือว่าผู้ใดสนใจหรือมักชอบโตที่เพิ่นเอามาถวายปู่นะครับเนาะ เอามาถวายแม่ครูเพิ่นนะครับเนาะ ก็พิจารณาด่วนนะครับเนาะพี่น้อง 942 นะครับเนาะ ตามนั้นพี่น้อง แต่ว่าฟังไว้เป็นรับชม เป็นแนวทางนะครับเด้อ ไผมักไผชอบก็จั่งลงทุน คันบ่มักก็ผ่านเนาะครับเนาะ ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวลงมารอเบิ่งบรรยากาศไปนำกันเรื่อยๆ นะครับเนาะ เพราะว่าหม้อแล้ว อีกบ่โดนก็คือสิมีช่องทาง หรือว่าปู่เพิ่นสิเน้นให้ตัวใด อย่าพลาด ติดตามไปนำกันครับผมเนาะ กดติดตามไปนำกัน กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดนะครับเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ